ถ้าเจ้าขาจะเอาสวยๆอ่ะเจ้าขาต้องเติมเกมนะลูกแล้วเจ้าขายังเติมไม่ได้นะเจ้าขายังเป็นเบบียังเป็นเด็กอยู่เจ้าขาต้องมีงานทำก่อนเจ้าขาถึงจะเติมเกมได้นะลูก เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นอยากได้ของสวยๆอ่ะเจ้าขาต้องทำงานโตมาทำงานก่อนแล้วก็ ซื้อของใส่ เข้าใจไหมคะ ฮะ แล้วเจ้าขาจะเติมเกมได้ยังไง ไม่เจ้าขาจะเติมเกมได้ยังไง
ได้
ได้ยังไงอ่ะ แล้วทำไงให้เติมเกมได้ หืมเมื่อกี้พูดว่าไงอ่ะ
ได้
ไม่ให้ใครเติมเกม
เจ้าขา
ให้ป๊าป๊าเติมให้เหรอ ทำไมให้ป๊าป๊าเติมให้อ่ะ
ก็จะให้ป๊าป๊าเติมให้อ่ะ
เอ้าแล้วหนูทำไมไม่ทำงานแล้วเติมเกมเองอ่ะ
ไม่หรอก
อ้าว แล้วป๊าป๊าทำงานป๊าป๊ามาเติมเกมให้หนูเนี่ยนะ แหม โหตัวมันป้อมป้อมมาเนาะ <laughs> นี่เกมแต่งตัว อันนี้มันตัวอะไรอะลุงหนูแต่งเป็นตัวอะไรคะไหนดูดิขอดูใกล้ๆดิไหนดูให้ป้าดูตัวกันละครมันมืดอะลูกตรงเนี้ยมันต้องถือโทรศัพท์ไปด้วยเหรอ มันต้องถือโทรศัพท์ไปด้วยเหรอลูก แล้วต้องใส่รองเท้าอะไรนะรองเท้าส้นตึกเนี่ย ไหนหันมาดูดิดูตัวละครนี่สวยไหม โอ้โหเนี่ยนะสวยของหนูแล้ววะ ตายแล้ว มันตัวอะไรล่ะเนี่ย มันต้องถือโทรศัพท์ส่องหน้าตัวเองไว้ตลอดเลยเหรอถ่ายรูปอะเซลฟี่อะลูก ถือโทรศัพท์ไว้เซลฟี่อะแล้วถืออีกมือนึงถืออะไรคะน่ะ
กระเป๋า
อ๋อถือกระเป๋า นี่มันนางแบบที่ไหนเนี่ยลูก ไหนไหนดูดิไหนไหนดูหน้าดิ โอ้ตายแล้วนี่มันมนุษย์หรือแมวเนี่ยลูก สวยยัง ฮะอันนี้สวยแล้วใช่ไหมหนูว่าหนูแต่งตัวสวยแล้วใช่ไหมคะ เราต้องถือโทรศัพท์เซลฟี่ตัวเองตลอดเลยเหรอ นี่มันให้กดตรงนี้ลูกนี่นี่ กดเล่นตรงนี้ได้นะ เออ dance เนี่ยเต้นเห็นไหมเต้นเห็นไหม dance หนึ่ง dance สอง dance สามเต้นได้เห็นไหม เออโอ้โหโอ้โหโอ้โหไหนเต้นใหม่ดิเต้นใหม่ดิโอ้โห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 เต้นไปด้วยลอยไปด้วย speed วิ่งไวลูกเนี่ยเนี่ยวิ่งไว เออ เอ้าทำไมไม่หยุดเต้นนาทีอะ ทำไมให้มันหยุดเต้นนะ กดนี้ป่ะกด close นี่ป่ะ อ๋อทำงี้ให้หยุดเต้นเหรอ โอ้โหเก่งว่ะ อ๋อเต้นเต้นแล้วเดินด้วยเนี่ยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้นั่งแล้วเต้นได้ด้วย ตายแล้ว
มีแมวด้วย
เอาเลี้ยงแมวด้วย นี่ใครอ่ะ พี่นิวปะเนี่ย
ไหน
อ่ะวิ่งเข้าไปน่ะ
ย่าเหรอ
เออ แต่งตัวเหมือนพี่นิวเลย
ไปดูเขา
<laughs> อ๋อไม่ใช่ละหน้าสวยเกิน เจ้าขาหน้าตาสวยกว่าคนอื่นเขาเลยวะเนี่ย หน้าอะไรวะเนี่ย โอเคจ้า
แล้ว